K P B Wealth Solutions Podcast, providing you with the best wealth solutions.
สวัสดีครับ อาทิตย์เจเมตตา Non-Capital Market Solution Specialist Private Banking Group ธนาคาร Kasikornbank ในครั้งนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับมาตรการภาครัฐที่ส่งเสริมภาคอสังหาริมทรัพย์ให้ฟังครับ จากการหดตัวทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อทุกธุรกิจ รวมถึงธุรกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์ครับ ซึ่งภาครัฐเล็งเห็นปัญหาและเร่งแก้ไขจัดการ โดยรัฐบาลมากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการช่วยเหลือในภาคอสังหาริมทรัพย์ครับ มีหลายมาตรการนะครับที่ถูกประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีการขยายระยะเวลาออกไป และหลายมาตรการก็มีการปรับและแก้ไขเงื่อนไขบางประการ ทั้งนี้ขอสรุป แปด มาตรการที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ หนึ่ง คงราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สำหรับราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเป็นของรอบปี ห้าเก้า ถึงปี หกสอง ครับ ซึ่งที่ผ่านมากรมธนารักษ์เคยประกาศเลื่อนใช้ราคาประเมินที่ดินใหม่ไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยได้เลื่อนใช้จากต้นปี หกสาม ลากยาวไปจนถึงสิ้นปี หกห้า และราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรอบใหม่ที่จะปรับตัวสูงขึ้นนั้น เตรียมประกาศใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกหก พร้อมกันทั่วประเทศครับ สอง คงอัตราค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ได้มีมติเห็นชอบให้คงอัตราการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่อไปอีก สอง ปี คือตั้งแต่ปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าหกหก และจะมีการพิจารณาอัตราการจัดเก็บภาษีอัตราใหม่อีกครั้งในปี สองห้าหกเจ็ด โดยมีรายละเอียดอัตราภาษีเดิมที่ประกาศใช้ในปี สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกสี่ ตามภาพแสดง สาม ยกเลิกมาตรการปรับลดอัตราจัดเก็บภาษีที่ดินเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการคลังจะไม่ขยายเวลาลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างออกไปอีก หลังจากที่ลดให้ไปแล้ว สอง ปีก่อนหน้า เนื่องจากการลดภาษีที่ดินทำให้รายได้ของท้องถิ่นในแต่ละปีหายไปถึง สามหมื่น ล้านบาท ดังนั้นในปีนี้จึงเสนอให้มีการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเต็มอัตราที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเดิม สี่ มาตรการบรรเทาการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใน สาม ปีแรก เพื่อเป็นการบรรเทาการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างใน สาม ปีแรกของการจัดเก็บภาษี ในกรณีที่ผู้เสียภาษีได้รับการประเมินภาษีในจำนวนที่สูงกว่าที่เคยเสียในภาษีโรงเรือนและที่ดิน หรือภาษีบำรุงท้องที่ ให้ผู้เสียภาษีชำระภาษีตามจำนวนที่ต้องเสียในปีก่อน เหลือส่วนต่างเท่าใดให้ผู้เสียภาษีชำระภาษีดังนี้ ปีที่ หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนส่วนต่างภาษี ปีที่ สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนส่วนต่างภาษี และปีที่ สาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนต่างภาษี ซึ่งในปัจจุบันอยู่ในปีที่ สาม และในปีถัดไปจะเป็นการเสียภาษีตามการประเมินจริง ห้า มาตรการพักทรัพย์ พักหนี้ หรือโกดังพักหนี้ Asset Warehousing เป็นการจัดการหนี้ชั่วคราวสำหรับลูกหนี้ที่มีหลักประกัน เริ่มที่เจ้าหนี้รับตีโอนทรัพย์จากลูกหนี้ เพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่ ให้สิทธิลูกหนี้ซื้อคืน ทรัพย์สินในอนาคตด้วยราคาที่ตกลง ลูกหนี้สามารถเช่าทรัพย์สินดำเนินกิจการต่อไปได้ โดยเสียค่าเช่า ทั้งนี้ผู้ประกอบการธุรกิจที่สามารถขอเข้ามาตรการต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย ที่มีสถานประกอบการและประกอบธุรกิจในประเทศไทย สอง เป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินก่อนวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสี่ ทั้งนี้หากเป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสาม ต้องไม่เป็นลูกหนี้ที่ถูกจัดชั้นเป็น เอ็น พี แอล ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง สาม ไม่เป็นผู้ประกอบธุรกิจทางการเงิน ลำดับต่อมานะครับ ทรัพย์สินที่เป็นหลักประกันที่สถาบันการเงินจะรับโอนตามมาตรการ ไม่จำกัดประเภททรัพย์สิน แต่ต้องเป็นทรัพย์สินที่ผู้ประกอบธุรกิจนำมาเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินตามกฎหมายไทย ก่อนวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกสี่ เพื่อประกันการชำระหนี้ของสินเชื่อในการประกอบธุรกิจ หก มาตรการคงดอกเบี้ยนโยบาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อปี ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นโอกาสของผู้ซื้อนะครับ ที่จะซื้อที่อยู่อาศัยโดยมีอัตราดอกเบี้ยต่ำ แต่ดอกเบี้ยนโยบายก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หากธนาคารกลางสหรัฐมีการปรับดอกเบี้ยขึ้น ดอกเบี้ยนโยบายก็อาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นตาม เจ็ด มาตรการผ่อนคลาย แอล ที วี ชั่วคราว สำหรับการกู้ที่อยู่อาศัย รวมถึงบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ อาคารชุด และ แอล ที วี คืออะไร ความหมายของ แอล ที วี คือ สัดส่วนสินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกัน มาตรการดังกล่าวจะแบ่งออกเป็น สอง กรณีคือ กรณีที่ หนึ่ง ที่อยู่อาศัยมูลค่าต่ำกว่า สิบ ล้านบาท ปรับเพดาน แอล ที วี ของสัญญาซื้อที่อยู่อาศัยหลังที่ สอง เป็นต้นไป เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า ซึ่งจากเดิมให้ แอล ที วี เพียง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า พร้อมยังคงเงื่อนไขเดิมที่ให้วงเงินกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับสัญญาซื้อที่อยู่อาศัยหลังแรก และให้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้ในการซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเพิ่มเติม รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าหลักประกัน กรณีที่ สอง มูลค่ามากกว่า สิบ ล้านบาท ปรับเพดาน แอล ที วี ของสัญญาซื้อที่อยู่อาศัย ซึ่งจากเดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า ตั้งแต่สัญญาแรกแรกเป็นต้นไป ทั้งนี้การอนุมัติ แอล ที วี ก็ขึ้นอยู่กับสถาบันการเงิน ที่ต้องคำนึงถึงความสามารถของการชำระหนี้ของผู้กู้เป็นหลัก ความเข้มงวดในการพิจารณาสินเชื่อ ยังคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ซื้อบ้าน โดยปัจจุบันมีอัตราการปฏิเสธสินเชื่ออยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แปด มาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียมโอนและค่าจดจำนอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประกาศในราชกิจจานุเบกษา ต่ออายุมาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียม การจดทะเบียนสิทธิ ค่าธรรมเนียมการโอน และนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัย จาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และค่าจดจำนอง จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ อาคารพร้อมที่ดิน อาคารชุด ที่มูลค่าไม่เกิน สาม ล้านบาท และในการต่ออายุครั้งนี้ มีการปรับเงื่อนไขโดยให้สิทธิสำหรับบ้านมือสองเพิ่มขึ้นด้วย โดยมาตรการลดหย่อนค่าธรรมเนียมจะช่วยแบ่งเบาภาระรายจ่ายของผู้ซื้อ ซึ่งในทุก หนึ่ง ล้านบาท ผู้ซื้อที่อยู่อาศัยจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปประมาณ สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงิน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท โดยมาตรการดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกสี่ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ครับ บทสรุปนะครับ ทั้งนี้มาตรการช่วยเหลือส่วนใหญ่เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น รายละเอียดหรือเงื่อนไขบางประการอาจมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ซึ่งผู้ถือครองทรัพย์สินต้องเตรียมตัวรับมือสำหรับการเปลี่ยนแปลง อาทิ ภาระภาษีที่จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นการบริหารจัดการทรัพย์สินจึงเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนไว้ตั้งแต่วันนี้ และมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการถือครองที่อยู่อาศัย แม้ภาครัฐจะมีมาตรการช่วยเหลือผู้ซื้อผู้บริโภคแค่ไหน ก็ยังคงเป็นเพียงตลาดของผู้ซื้อเพื่อการอยู่อาศัยหรือถือยาวเท่านั้น แต่หากท่านต้องการซื้อเพื่อการลงทุน ยังต้องอาศัยระยะเวลา เนื่องจากสภาพตลาดในปัจจุบันยังผันผวน ไม่ชัดเจน และมาตรการดังกล่าวยังช่วยเหลือผู้ซื้อเพียงเฉพาะกลุ่ม นักลงทุนควรมีการติดตามอัปเดตสถานการณ์อยู่เสมอ หากมีคำถามหรือประเด็นที่ท่านสนใจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ทางทีม Real Estate Advisory Service Private Banking Group ธนาคารกสิกรไทย ยินดีให้คำแนะนำ ขอบคุณครับ
ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ สาม ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ ไลน์ Official Account ของ KBank Private Banking
Kasikornbank บริการทุกระดับประทับใจ